ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตห้าพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ผมขอสงวนความเห็นนะครับของกระทรวงสาธารณสุขขอปรับลด งบประมาณ ตามที่ตั้งไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ผมปรับลดเพราะอะไรครับท่านประธาน ในสภาแห่งนี้นะครับผมเคยหารือ เกี่ยวกับที่พักอาศัย ของพี่น้อง เอ่อบุคลากรทางการแพทย์เช่นหมอพยาบาลนะครับ ตามโรงพยาบาลต่างๆผมเชื่อนะครับว่า โรงพยาบาลทั่วประเทศขาดแคลนเรื่องที่พักอาศัยของบุคลากรทางการแพทย์ ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นๆโดยเฉพาะนะครับ ยกตัวอย่างโรงพยาบาลบัวใหญ่ ซึ่ง ที่ผมในพื้นที่ของกับผม ผมเคยหารือสภาแห่งนี้หลายครั้ง เรื่องการขาดแคลนที่พักอาศัย หมอพยาบาลต้องไปนอนตามห้องพิเศษ ที่ว่างนะครับ ในตึกต่างๆผมเคยหารือ ในรัฐ รัฐบาลชุดนี้นะครับที่รับผิดชอบที่มีหมอหนูหมอตีนะครับท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่าน แต่ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าเยียวยา ดังนั้นนะครับ ผมจึงขอปรับลด โดยเฉพาะสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อยากจะฝาก กระทรวงสาธารณสุข สร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ให้เขาได้รับสวัสดิการนะครับโดยเฉพาะที่พักอาศัย ให้พักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมีพละกำลังไปดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ